สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนที่เขามาหับส้มสิแล้วแหล้วพี่น้องเอ้ยไผก็ได้ ฝนตกมาเทื่อนี้น้ำเต็มไห่เต็มคันไผบางคนเขาเจ้าจ้างเอามือเดียวก็แล้วบางเจ้าอันนี้กำลังดำนากันอยู่แซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ยเจ้าก็เท่านี้ก็สิแล้วเบิดแหละโอ้เฮ็ดได้แม่สิมาขูดเฮ็ดบะนี่บ่ โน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 เบิ่งต้องเอาขึ้นรถเข็นไว้บัดนี้บ่เฮ็ดโอ้ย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 พี่พี่มาห้ามนะมาอยู่พี่ลูกพี่มาห้ามนะต้องรถเข็นไว้นี่ดูดูดูเฉยๆนี่ดูเบิ่ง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 แม่สิเฮ็ดหยังแม่สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วนี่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 แม่เอาให้เล่นนี่นี่แม่เอาให้เด้อแม่เอาให้เอาของให้เล่นเด้อเอาหยังเนาะบัดนี้เนาะเอาของให้เล่นก่อนเด้อนี่อีหยังแหน่เนี่ยนี่เก็บโปรแกรมเล่นเด้อห้ามอยู่ซื่อเด้อเดี๋ยวแม่สิหาของให้เล่นเอาเนี่ยจักสิเอาหยังให้เล่นของเล่นก็บ่อยากเล่นของเล่นน่ะก็สะอยู่เอานี่เอานี่กระบวยตักน้ำหอนแม่นี่แหละบังเด้อเนี่ยนั่นอยู่นี่เด้อแม่ล้างเฮ็ดก่อนเด้อมันทันได้หายเด้อแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเด้อเฮ็ดแกงเที่ยงก่อนเด้อบ่ได้ดื้อเด้อเฮ็ดปัวพี่น้องเอ้ยพอปูได้มาถ้าแม่นเฮาไปจอบเบิ่งบ่แล้วเอาหมู่ว่านนี่โอ้สิได้อยู่เราบ่ได้เคลียร์หาคักหั้นนะผู้เฒ่าหาเฮ็ดเราบ่ได้เอาคักอ๋อโถพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเห็ดปวกได้หลายครั้งแรกเลยของปีเลยนี่ที่ได้หลายแบบนี้พอดีแกงตอนเที่ยงเลยจ้ะได้มานี่ก็ได้แกงตอนเที่ยง ถ้าสิเทแห้งๆก็จะมันแตก อ่ะเอาไปเลยแตกก็แตกอย่างของมัน นี่เบิ้งมาห้ามเกิดมาเลย ห้ามอยู่ในท้องแม่พาไปหาจักอยู่บ่นี่ปลาลุงจักดี พามาห้ามไปหอบโขกหอบแดน นี่จักอยู่บ่นี่ตอนอยู่ในท้องไอ้โตนี่พาแม่ไปหานี่ ก็บ่ถือ เออเฮ็ดเลย เฮ็ดนี่ อ้า เฮ็ดบัว นี่พี่น้องนี่ห้ามแนมกล้องด้วย มาแบบนี้ มาขูดมาล่างน้ำกันเลยพี่น้อง ต้องฝ่าเห็ดแล้วมาห้าม อยู่อยู่รถเข็นถึง อืม ขูดตรงนี้แล้วก็ได้นะ เสียแต่ดอกบานเนาะพี่น้องถ้าดอกจูมันเมื่อวานเนี่ยอู้เสียดายแฮง ก็อีกอย่างหนึ่งอย่างด้านหน้านี่นะ แต่ก็เลยไม่ได้ไปหาเห็ดปวกอะ อ๋อก็ไม่ได้ไปหาเห็ด ดอกใหญ่ๆเนาะฮะ มาเด้อพี่น้อง มาขูดเห็ดซอยแหน่ผู้ใดว่าง เห็ดปวกออกแล้ว แต่บ่ได้ไปหา อย่างมาห้ามน้อย ปีที่แล้วนี่ไปได้มาห้ามอยู่ในท้องไป อย่างเขาได้กิโลพี่น้องเอ้ย กับบ่เมื่อย เมื่อยก็อยากไปนะ ใจมานี่นี่แหละเห็ดปวกของแท้ ของแท้ของแท้ นี่แหละเอาไว้อู้ยขามันเสียดายดิเราเอาบกหักนี่ ไปหาเห็ดอยู่ สะออนพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็สะออนสะออน กำลังจมอยากหมู่ว่านนี่ แกงเห็ดบวกเด้ว่ะ เราก็ได้ซ้ำเราได้แหละเมื่อวาน บัดพ่อมือนี่ตี้บาทเนี่ย มันบานเนี่ย ฮะอยากได้ยังลูกดอกบานเนี่ยอะ ไก่ลูกไก่ไก่มันเขียนเชียงห้องทำอะไรเด้อลูก ไก่มันดูเด้อ ไก่มาเด้อไก่ขี้ดื้อนะ อยู่ซะก่อนเด้อให้แม่ล้างขูดเฮ็ดแล้วซะก่อนมาทำจังหายเด้อ มันหน่อยจังหายเด้อ แม่ขูดไว้แล้วขึ้นมาแต่ดำหน้าก็จะได้แกงเลยดิ แกงเลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ซอยกัน น้ำก็ต้องซอยแม่น้ำ อยู่เป็นระบบระเบียบห้ามร้องไห้ ไก่พะโล่งจ่อยโอ้ยกำลังให้ลูกเบิ่ง เพิ่นเบิ่งไก่กัน มักเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่พ่อใหญ่อัน พ่อใหญ่ท่านว่าหน่อย ใหญ่เนื้อหน่อย แม่ขูดเฮ็ดอยู่ ถ้าแม่บ่ขูดเฮ็ดนี่ บ่ปลูกบ่ล้างไว้นี่บ่ได้กินเพื่อจะได้กิน ห้ามก็ให้ความร่วมมือกับแม่ แม่ก็สิเร่งเร่งให้มันแล้ว เข้าใจบ่ เออเข้าใจบ่เออ แม่กับป้าเอาตัดตัดตัดอะไร ให้ความร่วมมือหน่อยครับผมลูกแม่ ลูกแม่คนเก่ง เออถามแม่ก่อนแป๊บหนึ่งแม่เห็ดผูเทสซะก่อน ตัวอย่าดื้อร้าย เออบ่ดื้อจะแพง โอ้ก็เหยียบบูเหยียบมันแปะๆจ้ะ เป็นหรือบ่พี่น้อง เฮ็ดอันนี้ละเฮ็ดนี่มาห้าม อยากบ่ น้องหน่อย บ่ได้ไปเลยปีนี้ หน้าเราบ่ทันแล้วจักเถื่อ แล้วก็เร่งอยู่หากบ่ทันแล้วเนาะเนาะ ปีกายนี่แล้วไวอยู่ ปีนี้หันหากระดำได้สองทิศสามทิศแล้วบ่จักปีนี้ เขาทิศที่สามแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ ตั้งแต่ดำหน้ามัน จ้างเขาให้ใหญ่แหละจ้าง พ่อแม่เฮามาดำซอยทางบ้านใหม่ก็ได้ดำเลยพี่น้องเอ้ยทางบ้าน แต่ว่าทางนี้ก็พันแล้วสิไปซอยกับบ่เราสิไปซอยกัน ทางบ่ทางนี้แล้วแหละเดี๋ยวเมื่อซอยทางนั้น ยังมานอนบ้านใหม่บ่ น้ำสิเมื่อนอนบ้านใหม่และป่าลุงเอ้ย ทางเบิ่งคันบ่ยาก สิได้เมื่อนอนหรือจังใดแหละ แต่ก็ให้พ่อเพิ่นเมื่อผู้เดียว ก็มาทำปีปลายก็สิได้เมื่อนอนอยู่พุ่นนั่นแหละพี่น้อง ทำยากในการหอบไปหอบมาอีกโอ้ เมื่อพุ่นก็คือเก่าแล้วเฮาก็บ่ได้ดำเอาลูกคือเก่า ให้บ่ดาวเพิ่นเมื่อผู้เดียวนั่นแหละ คันบ่ปีหน้า นี่แม่เร่งมืออยู่นี่เข้าใจบ่นี่เร่งมืออยู่ อ่าข้าวเดียวเลยอะไรเห็นบ่นี่ แน่มันจะตกแตกอะ ตัวจะข้างหลาย เร่งมืออยู่อ้าวเนี่ย อ่า มักจะบ้านนี่ ดอกบานพี่น้องโอ้ยคำแมนพ้นบ่ ดอกบานทำบ่ได้เถาได้นี่ โอ้ยคำแมนหมู่บ้านกำลังจูมโอ้ยเสียดายเด้ เห็นบ่นี่ฟ้าวนี่จนว่า เห็นบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่จักอยู่ สบายดีปะลุงกันไหม อ่ะ แน่หน่อย สบายดีปะลุง วันนี้ ไปเฮ็ดปวกมาอ้างปะลุงเด้อ อย่าพาให้ติละเนาะ กระบวยกระถิ่มเลยยังกระถิ่มละบาท อ้าตัวเสือมันเอาไป เป็นของใหม่ไว้ เออนี่แม่เอาไปล้างข้าวเดียวบัดนี้ ไปกินเลยเออมันแทงตาใช่เนาะแม่ก็เอาของเด็กมันก็ได้ เออบ่รู้จักความเลยแม่ เบิ่งล่ะเบิ่ง ไป มันบ่แล้วจักเถื่อเจ้าสิว่า โอ้ไผมาจมนี่ <laughs> น้ำตาก็บ่ออกว่าจม นี่นี่แล้วละบาทนี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบาทนี้นะ ห้ามน้อยก็หายแล้วบาทนี้บ่แล้วจักเถื่อเธอสิว่า แม่ก็เฝ้าเร่งเฝ้าล่าง อันนี้ฮะกระล่างไปซองน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ สั่งเด้ โอ้ยน้องแม่บัดนี้ มันบ่ทันได้แล้วแม่บ่ทันได้แล้วนี่เข้าใจดอกแม่นะ เขามาแล้วกับไผเราเว้ยเนาะ แม่กำลังฟ้าวอยู่นี่นะ อืมนี่สิแล้วแล้วนี่ นี่เขามาเลยก็ได้แกงเลยนี่ สดน้ำร้อนๆเลย ห้ามบ่ล้างไว้เพื่อสิมาล้างอีก ท่านว่า อย่าดื้อ เออกับมันแล้วแล้วนี่นะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้หมอเห็ดเด้อบาด เริ่มหายแล้วปะลุงเอ้ย นี่แหละ แต่ก็ยาเพิ่น หูจักรอหน่อยสิ เผื่อหมอสินอน กลางเว้นก็นอนแค่สองเถื่อหนึ่ง บ่ได้นอนอัน ดุคือแต่ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย แม่ลูกอ่อนสิเข้าใจดี เรียบร้อยแล้วล่ะล้างออกซ้ำนี่กะ ขี้ดินออกไปหลายเติบไหม พอกันใหม่เด้อป้าลุงพังมาหันหน่อยหายเด้อป้าลุงเด้อคลิปนี้กะเฮ้ยเฮ้ยช่างเด้อเฮ้ยมาหน่อยนี่เด้กัดแขวมันก็ได้จักบาทน่ะ ขี้ดื้อนะ เฮ้ย ใส่แต่เสียงขู่เฮ้ยดื้อนะตีเลย เฮ้ยใหญ่เป็นบ่าวเลยค่ะ เฮ้ยน้ำตาบ่ออกก็ใส่เสียงพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู